สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับ HD Solution นะครับวันนี้นำเสนอในส่วนของคู่มือฉบับง่ายเข้าใจ HDMI ให้ขาดนะครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยหรือว่า สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงอะไรบ้าง เรื่องแรกนะครับเราพูดถึงเวอร์ชันของ HDMI กับประเภทของสาย HDMI กันก่อนนะครับถามว่าทำไมเราต้องรู้จักทั้งสองแบบก็คือตอนนี้เรายังสับสนกันอยู่นะครับบางทีเนี่ยก็เราพูดถึงบอกว่าสาย HDMI สองจุดศูนย์ หรือเอาสาย สองจุดหนึ่ง นะครับอันนี้ ในทางการค้าขายกันเนี่ยเราจะพูดให้มันเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับประเภทของสายเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าสาย หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง หรือว่า สองจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นต้องแยกให้ออกนะครับเพื่อเราจะเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน HDMI นะครับเวอร์ชันนะครับเอาพูดถึงเวอร์ชันก่อนนะครับก็คือที่เราเคยได้ยินว่า หนึ่งจุดสี่ สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดหนึ่ง อะไรพวกนี้ครับจริงๆแล้วพวกนี้เป็นสัญญาณ เป็นเวอร์ชันของสัญญาณ นะครับเป็นเวอร์ชันของสัญญาณ HDMI เป็นคุณสมบัติของบอร์ด HDMI ที่เขาฝังไว้ในกับไอ้เครื่อง อาจจะเป็นเครื่องเล่นหรือทีวีก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กแล้วแต่ ฉะนั้นเขาฝังบอร์ดเวอร์ชันไหนไปมันก็จะทำเวอร์ชันนั้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าพูดถึง HDMI หนึ่งจุดสี่ สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง อันนี้มันหมายถึงความสามารถของบอร์ดนะครับว่า คือจ่ายสัญญาณในในรูปแบบของเวอร์ชันไหนนะครับซึ่งแต่ละเวอร์ชันเขาก็จะมีการพัฒนา รูปแบบการรับส่งเทคนิคนู่นนี่นั่นนะครับ คุณสมบัติต่างๆให้มันเพิ่มมากขึ้นขึ้นมานั่นเองนะครับณปัจจุบันก็จะอยู่ที่ HDMI สองจุดสอง กันแล้วนะครับแต่ว่า เรากำลังจะเปลี่ยนจาก สองจุดศูนย์ มา สองจุดหนึ่ง กันอยู่เลยนะครับตอนนี้ สองจุดสอง มันออกมาแล้วนะครับ โดยออฟฟิศทั่วไปยังเป็น สองจุดศูนย์ กันอยู่เลยนะครับสายยาวๆนะครับ สองจุดหนึ่ง มันก็จะเป็นเหมาะสำหรับสายสั้นๆนะครับ เราไปดูดูความแตกต่างนิดนึงนะครับเจาะลึกลงไปนิดนึงเกี่ยวกับเวอร์ คุณสมบัติของแต่ละเวอร์ชันแล้วกันนะครับแล้วพูดคร่าวๆนะครับไม่พูดเยอะนะครับ HDMI หนึ่งจุดสี่ นะครับ มันเป็นสายรุ่นเก่านะครับมันก็จะรองรับพวก Full HD นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ นะครับทำ สาม ดี ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สี่ เค เนี่ยมันรองรับนะครับมันจะรองรับที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับสาย สาย หนึ่งจุดสี่ เอสาย HDMI เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ เนี่ยนะครับ มันจะทำ สี่ เค แค่ สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มันก็จะเหมาะกับพวกทีวีทั่วไปนะครับแล้วก็เครื่องฉายโปรเจคเตอร์เหล่านี้นะครับที่จะมันเป็น Full HD ทีวีรุ่นเก่าๆที่มันเป็น Full HD นะครับนั้น HDMI หนึ่งจุดสี่ ก็เพียงพอแล้ว นะครับฉะนั้นผู้ผลิตเขาก็จะผลิตเป็น HDMI หนึ่งจุดสี่ โน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊ก ที่เป็นโน้ตบุ๊กออฟฟิศนะโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่ gaming นะครับ มันก็จะยังคงเป็น หนึ่งจุดสี่ กันอยู่เลย นะครับ ส่วนใหญ่นะครับยังเป็น หนึ่งจุดสี่ กันอยู่เลยนะครับ อาจจะมี สองจุดศูนย์ บ้างนะครับ สองจุดหนึ่ง ก็มารุ่นใหม่ๆที่เป็น gaming อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าขยับ HDMI พัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ จะเป็น HDMI สองจุดศูนย์ นะครับ ก็จะรองรับ สี่ เค ที่ หกสิบ แล้วนะครับ เห็นไหม จากเดิมเนี่ยจากที่เป็น สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตอน หนึ่งจุดสี่ เนี่ย มันก็จะกลับมา มันก็จะขยับมาเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ที่ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เหมาะสำหรับทีวีรุ่นใหม่ๆที่มันเป็น สี่ เค นะครับ มันก็จะเป็น สองจุดศูนย์ กัน นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่นานมาเนี่ยมันก็จะพัฒนาเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งจอทีวีมันใหญ่ขึ้นถูกไหมฉะนั้นมันก็จะ มัน สี่ เค มันไม่ละเอียดแล้ว มันไม่เต็มจอ มันความละเอียดจอมันไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเขาก็จะผลิตที่เป็นเป็น แปด เค นะครับ ฉะนั้น HDMI ก็ต้องทำความสามารถในการจ่าย แปด เค ให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง แปด เค ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นะ เห็นไหม มันก็จากตัว เอ อาร์ ซี เดิมๆ ก็จะกลายเป็น อี เอ ซี นะครับ คือ Enhanced เอ อาร์ ซี ก็มีการรับส่งข้อมูลที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นสายที่จะมาส่งสัญญาณพวกนี้มันจะเป็นต้องเป็นสายรุ่นใหม่ที่มันสามารถส่งสัญญาณใหญ่ๆ แบบนี้ได้ นะครับ สายเดิมที่ใช้กับ หนึ่งจุดสี่ มันอาจจะใช้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังทีหลังนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือความละเอียด รายละเอียด คร่าวๆนะครับของ HDMI เวอร์ชันต่างๆนะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ ล่าสุดเป็น สองจุดสอง นะครับ ก็จะ แปด เค ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ เห็นไหม สิบหก เค ก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็จะเป็นทีวีที่รุ่นใหม่ๆ หรือว่า gaming ในอนาคตก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้เรามาลูมาพูดถึง ประเภทของสายนะครับ ที่รองรับ HDMI เวอร์ชันต่างๆ ที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับฉะนั้นสายเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าสาย หนึ่งจุดสี่ หรือสาย สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดหนึ่ง แล้วแต่ แต่ในทางการตลาดเรามักจะเรียกกันอย่างนั้น นะครับ เพื่อให้มัน มันเข้าใจง่ายกันนะครับ ว่ามันเป็นสาย เวอร์ชันไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยเขาเขาสร้างมาตรฐานที่สาย HDMI ไว้นะครับ ก็คือสาย เคเบิลที่จะเอามารับ HDMI หนึ่งจุดสี่ เดิมเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าสาย Standard นะครับ เป็น Standard Cable นะครับ อันนี้โลโก้เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ถ้าซื้อข้างกล่องมันก็จะเขียนแบบนี้ ซึ่งสายพวก Standard เนี่ยน่าจะหาได้ยากแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสาย High Speed นะครับ สาย High Speed ก็ก็คือสำหรับ สองจุดศูนย์ นั่นแหละ เรามักจะเรียกกันว่าสาย สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้สาย High Speed นะครับ ที่มันขยับขึ้นมาจากถึงจุดสายเดิมเนี่ยนะครับ มันก็จะรองรับ HDMI สองจุดศูนย์ ครับเพราะฉะนั้นเรามักจะเรียกสาย High Speed ว่าสาย สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ มันก็จะรองรับ bandwidth อ่าจริงๆแล้วตัวนี้อาจจะจะพูดไม่ถูกนะครับ ตัวพรีเมียมก็เป็น สิบแปด แต่ตัวอันนี้ก็น่าจะ สิบแปด ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสั้นๆนะครับ คือพูดให้ฟังอย่างนึงคือตัว High Speed เนี่ย มันจะมี High Speed ที่เป็นพรีเมียมด้วยนะครับ ซึ่ง เขาอาจจะ ออกแบบมาให้มันดีหน่อยนะครับ ก็มีพรีเมียมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะรองรับ ไอ้พวก เอช ดี อาร์ อะไรต่างๆ ได้ดีได้เสถียรขึ้นนะครับ จริงๆแล้วรวมๆแล้วมันก็คือ High Speed เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นพรีเมียมเท่าไหร่เราก็จะเห็น High Speed ทั่วไปแหละที่ขายกันเยอะๆนะครับ เราก็มักจะเรียกมันว่าสาย สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าขยับจากสาย สองจุดศูนย์ นะครับ ขึ้นไปถึง เป็น สี่สิบแปด กิกะบิต per sec เนี่ย ก็จะเรียกว่าสาย Ultra High Speed เอาไว้รองรับสายเอ่อรองรับสัญญาณ HDMI สองจุดหนึ่ง เราก็จะมักจะเรียกสาย Ultra High Speed ว่าสาย สองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นทางการตลาดเขามักจะเรียกกันนะครับ แต่ไม่ว่าตามมาตรฐานต้องเรียกแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามี สองจุดสอง ใช่ไหม HDMI สองจุดสอง เนี่ย ฉะนั้นสายที่เอามารับ HDMI สองจุดสอง เนี่ย ก็จะเรียกว่าสาย Ultra เก้าสิบหก เพราะว่ามัน bandwidth มัน เก้าสิบหก Gigabit per sec ครับ ไว้รับ HDMI สองจุดสอง นะครับ ก็ตามเนี้ยประมาณนี้นะครับ คร่าวๆของสายมันจะมีอยู่ไม่กี่แบบประมาณนี้แหละนะครับ สายเดิมๆก็เรียก standard นะครับ สายสองที่มันรองรับ สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นสาย High Speed นะครับ แล้วก็สายที่รับ สองจุดหนึ่ง ก็เรียกว่าสาย Ultra High Speed นะครับ ถ้าสายที่รองรับ HDMI สองจุดสอง ก็เรียกว่า Ultra เก้าสิบหก นะครับ ฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง HDMI เวอร์ชันกับชนิดของสายเนี่ยนะครับ เอาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือในส่วนของเวอร์ชันเนี่ยมันคือมาตรฐานของสัญญาณนะครับ ก็คือคุณสมบัติที่มันออกมาจากอุปกรณ์ใด ๆ ที่เขาวางออกแบบไว้นะครับ อาจจะเป็น สองจุดศูนย์ หรืออาจจะเป็น หนึ่งจุดสี่ เป็น สองจุดหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของเวอร์ชันของสัญญาณมาตรฐาน นะครับ ส่วนชนิดสายเนี่ยมันคือ ความสามารถของสายในการรับส่งข้อมูล นะครับ สาย High Speed Ultra High Speed สาย Standard อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันคือ มันกำหนด โดยความสามารถของของสายก็คือ bandwidth นั่นเองนะครับ bandwidth มันกว้างขึ้น มันก็จะเรียกสายอีกชนิดใหม่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้สายให้เหมาะสม มันถึงจะ มันถึงจะคุ้มค่าแล้วก็ได้ประสิทธิภาพนะครับ อย่างอย่างตัวอย่างเช่น ถ้า อุปกรณ์อย่างเช่นโน้ตบุ๊กของผมแล้วกันนะเป็น HDMI ที่มันเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ บอร์ดในโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาโน้ตบุ๊กมันผลิตมาเป็น สองจุดศูนย์ จ่ายสัญญาณ สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นสายที่เราจะใช้ ให้มันเหมาะสมกับ คุณคุณสมบัติของมันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องจอด้วยนะฮะ จอด้วย จอก็ต้องรับ สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ แต่ว่าสายเนี่ยจะต้องเป็นสาย High Speed นะครับ เราย้อนกลับขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง ถ้าตัว High Speed เนี่ยนะครับ มันจะรับ สี่ เค ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ได้ นะครับ สี่ เค รับ หกสิบ เฮิรตซ์ได้ ถ้าเราไปใช้สายที่มันไม่ใช่ High Speed ที่มันต่ำกว่านี้ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์มันไม่ได้แน่นอน นะครับ หรือแต่แต่ถ้าเราใช้สายที่มันสูงกว่านี้ล่ะให้ ถ้าอุปกรณ์เป็น สองจุดศูนย์ แต่เราใช้สายที่มันรองรับ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง มาเสียบ อันนี้โอเคมันทำงานได้ถูกไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ ศัพท์ต่างๆที่มักจะได้ยินเกี่ยวกับ HDMI นะครับ อย่างแรกเลย Mini HDMI Micro HDMI หัวทั่วไปนะครับ มันก็คือตรงนี้ฮะ นี่ก็คือชนิดของ HDMI นะครับ Type นะครับ อันนี้คือ Type A นะฮะเนี่ยเนี่ย Type A เนี่ย Type A นะครับ คือหัว Standard จะเรียกว่า Type A นะครับ ส่วนตัวนี้จะเรียกว่า Mini ตัวนี้ก็เรียกว่า Micro นะครับ แค่นี้เอง ต่างกันที่ไซส์มันนะครับ อีกอันนึงก็คือตัว เอ โอ ซี นะครับ เอ โอ ซี หรือ Active Optical Cable นะครับ ก็คือสาย HDMI Fiber Optic นี่แหละ ง่ายๆพูดง่ายๆนะครับ พวกนี้มันจะมีทิศทางเข้าออกนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสัญญาณ HDMI เนี่ยให้กลายเป็นไฟเบอร์ไอ เป็น fiber optic นะครับ วิ่งไป สี่สิบ เมตร ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร ก็แล้วแต่ แล้วค่อยแปลงกลับมาเป็น HDMI อีกรอบหนึ่งในหัวที่ที่ปลายทางนะครับ ฉะนั้นตัวนี้จะต้องเสียบให้ถูกด้านนะครับ มันจะมีขาเข้าขาออกนะครับ สมมติตรงนี้เป็นขาเข้าเนี่ย มันก็จะมาออกอีกหัวนี้ครับ นะครับ ฉะนั้นเราต้องเราต้องเสียบให้ถูกด้านด้วยนะครับ ซึ่งสายพวกนี้มันมันซ่อมไม่ได้นะครับ ฉะนั้นใช้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้มันหัก เราไม่มีอะไรเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อีกอีกอีกศัพท์หนึ่งนะครับ ก็จะเรียกเรียก บางทีอาจจะได้ยินนะครับ Gold Plate Connector นะครับ Gold Plate ก็คือทองชุบทองนั่นเองนะครับ ก็คือการเคลือบที่ขาตรงเนี้ยนะครับ ขาในเนี่ยขาเล็กๆตรงเนี้ยนะครับ อาจจะชุบทองทองเอ่อ กี่ เค อะไรก็ว่าไปนะครับ เอ่ออีกอันนึงที่เรามักจะเห็นมันติดอยู่บนหัวตรงนี้นะครับ สายรุ่นใหม่ๆ มักจะเขียน แปด เค ยู เอช ดี คืออะไร แปด เค ก็คือความละเอียดสูงสุดที่เขารองรับนะครับ ยู เอช ดี ก็คือ Ultra เอช ดี ก็คือ สี่ เค นั่นแหละนะครับ สี่ เค แปด เค นะครับ ยู เอช ดี ก็ นั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องงงนะครับมันแสดงว่าตรงนี้เนี่ย มันสำหรับ รองรับ แปด เค ได้สูงสุดนะครับ บางทีมันอาจจะอย่างอย่างข้างกล่องเนี่ยมันอาจจะเขียน หนึ่งพันแปดสิบ สี่ เค แปด เค อะไรก็ว่าไปเนี่ย มันจะมีคำว่า at ด้วยเห็นไหม สี่ เค at หนึ่งร้อยยี่สิบ แปด เค at หกสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือไอ้ข้างหลังนี่ก็คือ frame rate นะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ มันก็คือ frame rate ก็คือ Hertz นั่นแหละนะครับ ตรงเนี้ย ครับเป็นกี่ภาพต่อวินาทีนะครับ มันเราก็ต้องซื้อซื้อเราก็ต้องดูนะครับ ว่าเราจะต้องการเท่าไหร่นะครับ นั้นสายราคาถูกกับสายราคาแพงเนี่ย มันต่างกันยังไงอ่ามันมีข้อสงสัยอยู่นะครับ สายอย่างสาย high-end ที่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงที่แบบหูเทพหูทองนะครับ มันต้องเป็น high-end ราคาหลักหมื่นบาท เมตรเดียวเนี่ยหมื่นบาทนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งใช้ โน้ตบุ๊กนำเสนองานทั่วไปให้เจ้านายดู สายราคาหลักร้อยบาทมันก็ติดเหมือนกัน ถามว่าทำไมมันราคามันต่างกัน แล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรดูข้างนอกก็หัวเหมือนกัน Type A เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วมันแตกต่างกันที่ในส่วนของวัสดุนะครับ แล้วก็การออกแบบการควบคุมคุณภาพ ว่าต้องตัดสัญญาณรบกวนได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ตรงนั้นมันก็จะต่างกันตรงนั้นนะครับ บางเส้นเนี่ยมันข้างในอาจจะทำด้วยตัวนำอาจจะเป็นเงินนะครับ แต่สายทั่วไปอาจจะเป็นทองแดง ทองแดงที่เป็นเกรดไม่ดีเกรดสูงเกรดต่ำว่ากันไปฉะนั้นราคามันก็จะแตกต่างกันไป นะครับ แต่ว่าการเชื่อมต่อต่างๆขาต่างๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกัน นะครับผม อ่าฉะนั้นนี่เป็นแนวทาง ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับ ในการตัดสินใจเลือกซื้อสาย HDMI แล้วกันนะครับ เผื่อไปดูแล้วเฮ้ยมันมีตั้งอะไรวะเนี่ย นะฮะสาย speed high speed low speed อะไรอย่างไม่รู้เนี่ยนะครับ ก็ดูคลิปนี้จะได้เข้าใจนะครับว่า ระบบของเราต้องการสายอย่างน้อยต้องเป็นเวอร์ชันไหน นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ